พซื้อมูโรงคุณพ่อเราเราหลงเตาซื้อเตาเกลียดอจ้มีหยดเทลี่เฮียเตียแม่ก็มโงคุณแม่หลงเตาก็จองเกลดไปไล่แม่เชียเลยพ่อมูโรงเรีคุณพ่อเราไปกูไล่พ่อเชียผมหมโรงคุณลูกเราไเปสามหมูเนี่ยไอจิมัวไอเดชอากูปอดเตาเดียรงเรียนคุณพ่อมเรียนแม่ยองเกลียอหลงเตากูลุ่จาหมควาสุ กเทลีจีเ้าจอเต้นเดี่ยวๆเขียนได้หรอไม่กุเทเป็นเนี้อน้องไฮเนตเนี่ยมูมูเกิ นายอ่เออย่าจงใจเทศก่อนแน่มงกลจ้ลีร์ตาทุกไหเอแล้วเขี่าเตาจงเกินเที่ยตาเตออยู่เจ้เราไฮจีเตาเด็กจีเจ้าเราป้านอยู่ทุกแห่งยเรทศเชิญชวนไปกับเป้หมูน่ะเป้เดียนคุณพ่อลงเยคุณแม่เราเจพิสสายจิตเตอเ่คืออะไรนะเจจิตชงวนีสามมมเดชีกู้จ้าน่เดี๋ยทุกคนที่ไปและกลับมาประทับใจชอบเลีเที่ยวเลยลุงนงหลงทีเี่านายี่ะกูจงเช็ก่อน กูบอต่าไเดียโงเรียนแม่จงเจกูอไปจอนี่เจม้งหูจงเคยรู้ว่าใครแต่เจเปจอนี่เจม้งงจงชัลบน่มายาเออเจก็มูจอก็ตื่นก่อนจีตุตื่นอเดียซื้อ้ก็เจ้าเนอะโอก็ปูตัวลโงเรียนแม่ก็เจ้าตัวลุงโรงเรียนคุณแม่โอก็เจ้าเนอะว้ก็เจกูป้าเยนคแม่ไม่ถึงมาให้เจกูเดียอกูป้าโเยนแม่ลีวู้ลนไม่หาลีเรอ่ะไออเจกูเจลิสายอเดียอา A yêu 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 của Paolo, a kuchi <laughs> kia na yêu, a yêu tuổi chay o lưu tay của yêu tuổi chia na yêu. Luma hãy chọn bay Pawe kia lưỡi, a yêu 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 เปเป้าไม่ถือว่าจืดจงเลยเราเปเกียวจัหรือเล่งเทียก่อนหรือจะเปเป้าเทียแล้วต่อเรืเป็นเจงเทียอะไรอย่างเวลเจน่เจกูอยาว่าชื่อเส้นชากูสาวว่าจืจงกูเป้าให้เจหรงเลคุณพ่อจงชาลีกูสาก็ไเปจะสิเจมูแต่ีจีมัวเลทียมูอะไรย่างมัวได้ลงจัป๋อีเล่งสมัครหมูซึ่งเจกูรู้หนูหนึ่งนะวจะขอนเหนวออนเจงเทียเนมูอีเลงเนียมูลิจาร์อะย่าเจกูเทียลี À ừ. hi cả à anh chị nóng nhảy mù. พราะว่ากูคาดหวังไอเดียโรงเรียนคุณพ่อจะเปลี่ยนแปลงหนึ่งไอ้อตุ้งกูชิ้นมวยเนี่ยเดียๆกูอยากซื้อกูกูชิ้อยากมวยเนี่ยเตี้ยแต่ชี้กูหายจนเลยเดี้ยก็หมงมากูเทิเนี่ยจะก็ในยอดเถิดเนี่ยค่าลงทะเบียนน่ะเจนเดอร์เจลิก่หมูไฮตุ้งเจนก็เดยนหมูกูมาเทิเนี่ยจะก็เดร์เจริกะาหมูกูหายจนพวกพวกเขายัดสะโพกเตียก็หมูกูมาเทิเนี่ยจะก็เพราะว่ากูอยากจะให้แน่หมูเป็นเพื่อนแล้วจุ๊บปอเตี้ยหนึ่งวิเลยซื้อกูกูเล่ยเตี้ยกูอยากให้แน่ไปเรียนรู้เพราะที่ น่าดีมากเหลือเจลีก่าหมูนายกูจี้เนี่ยได้รับจุดบอกกูเที่ยให้จนเหนื่ยเตี้ยกูเคลียจากก่อจากนอนมากูเทค่ยางลงทะเบียนจนหลายจ่ายนี่ก็จีบเ้าไอ้ก็หนอต่อใกล้ก็อยู่ตูเชียดเดี๋ยวเอาอกจากก็จีบเที่ยวได้นล้วจุดบอกทีเที่ยวมากูสาก่อนเลยหมูแต่ว่าเลยจีนไวเนี่ยทีเทียวกูเข้าใจเหลือีสภาพของเป็นอยู่ในครอบครัวเนาะ จ๊ขอเพียงให้ในกะโมซื้อเจกูมาลิออกเนี่ยหรอไอ้นกเงากูนอนเนี่ยเช้งเที่ยเช้งอาตุลีคำพยายามมากูให้จนแน่ไอ้เสิ่งที่กูลงทุนไปอ่ะนี่คุ้มชาลยนี่ยไอ้ลงทุนหมดเมสเลยบอเกิดพอลิเนาะกูมาชงเชี้ยเกินเลยเนี่ยหรอไอ้กูจรงไอ้เจ này là bọn em muốn cởi <laughs> bao là chỉ còn luôn lòng luôn neng, ai vui ở tao giải hết mọi, vui chuyện ở tao giải công minh nữa, ai muốn chơi bơi sẽ chơi ó, nay ít chi à cha yêu ngông ngông thì, nì nó, bao chỉ có muông này học nghề, anh โรงเรียนคุณแม่กุญจนันทรใจเน่กับเน่หมูสภากิจักเลยปอเดเต้าเฮียจองชาลีแต่ชินอนเลยตัดต่อ,ตอ,อยูอวเอ็มโอ,อยูกับโรงเรียนคุณแม่โรงเรียนคุณพ่อแล้วอ,อ,อว์เอ็มโอ,อยูแล้อเจเขาจะจัดทุกปีเลยนะนอยะจะอยู่ในแผนของสภากิจั์นี่นะเป็นอในกุญแจเน่เหน้นน้องมัวในหม้อน